เหรียญสิบบาทโลหะสองสี ครบหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีกรมศุลกากร กราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังนะครับ การพูดคุยเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์นะครับ ในวันนี้ผมมีเหรียญกษาปณ์ที่จะมารับซื้ออีกหนึ่งเหรียญนั่นก็คือ เหรียญกษาปณ์ สิบบาทโลหะสองสีวาระที่เก้าครบหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปี กรมศุลกากร เหรียญที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญสิบที่มีลักษณะคล้ายกับเหรียญหมุนเวียนทั่วไปนะครับแต่เป็นหนึ่งใน เหรียญสิบบาทโลหะสองสีนะครับในซีรีส์ทั้งหมดหกสิบเอ็ดวาระด้วยกันนะครับอยู่ในวาระที่เก้า มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของเหรียญ ยี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับเป็นเหรียญไม่ขัดเงาวงขอบนอกนะครับจะเป็น เฟืองจักสลับเรียบนะครับ เรามาดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับเหรียญนี้ครบรอบวาระวันที่สี่กรกฎาคมปีพุทธศักราช สอง มีการประกาศใช้วันที่สองกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในปีพุทธศักราชเดียวกันมีจำนวนการผลิตทั้งสิ้นห้าล้านเหรียญ ด้านหน้าของเหรียญกษาปณ์โลหะสองสีวาระที่เก้าครบหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีกรมศุลกากร กลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า และพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า ทั้งสองพระองค์พินพระพักตร์เฉียงทางเบื้องซ้าย ทั้งสองพระองค์ทรงฉลองพระองค์สากลภายในวงขอบเหรียญด้านขวา มีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชปรจุด ด้านซ้ายมีข้อความว่าจุฬาลงกรณ์ปรจุด ด้านบนมีเครื่องหมายสัญลักษณ์มหาจักรีบรมราชวงศ์โดยมีลายกนกประกอบทั้งด้านข้าง ด้านล่างจะมีช่อ ดอกไม้ นะครับสำหรับเหรียญนี้เดี๋ยวจะพลิกกลับไปด้าน หลังของเหรียญกันบ้างเพื่อดูรายละเอียดของเหรียญนี้ พลิกกลับมาด้านหลังของเหรียญกษาปณ์นะครับภายในวงขอบเหรียญด้านขวา มีอาคารรัฐากรพิพัฒน์และด้านซ้ายมีอาคารที่ทำการกรมศุลกากรนะครับเหนืออาคารดังกล่าวมีสัญลักษณ์หนึ่งร้อย ศุลกากร ด้านบนจะมีข้อความว่า สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ประเทศไทย ด้านล่างมีข้อความบอกชนิดราคา สิบ บาทนั่นเองนะครับ เรามาเข้าใจเกี่ยวกับกรมศุลกากรกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปรู้ราคาที่รับซื้อนะครับกิจการภาษีหรือการศุลกากรนะครับมีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยจากหลักฐานศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงนะครับที่เรียกว่า จะเกาะนะครับ ในสมัยนั้นก็จะมีการค้าขายเหมือนปัจจุบันนั่นแหละนะครับแล้วก็สร้างความมั่นคงให้กับรัฐแล้วก็จะมีการเก็บภาษี นะครับซึ่งปัจจุบันเราจะเรียก เหล่าสิ่งเหล่านี้ว่ากรมศุลกากรในการเรียกเก็บนะครับ ในการเรียกเก็บภาษีนำเข้าต่างๆเรามาดูอำนาจหน้าที่กันดีกว่าเพื่อจะรวบรัด อำนาจหน้าที่ไม่มีอันนี้ผมดูจากเว็บไซต์นะครับกรมศุลกากร เรามาดูรายละเอียดนะครับเบื้องต้น ยุคใหม่ของศุลกากรไทยเริ่มในปี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด นะครับเมื่อรัชกาลที่ห้าทรงจัดตั้งหอรัฐากรพิพัฒน์นะครับเป็นสำนักงานกลางในการรวบรวมรายได้ของแผ่นดินนะครับงานศุลกากรซึ่งทำหน้าที่จัดเก็บภาษีขาเข้าขาออกเป็นรายได้ของรัฐอยู่ในความควบคุมดูแลของหอรัฐากรพิพัฒน์นะครับคือการก่อตั้งกรมศุลกากร งานศุลกากรได้เจริญเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับ และความเปลี่ยนแปลงนะครับ บ้านเมืองและสถานการณ์โลกได้มีการสร้างอาคารที่ทำการใหม่นะครับให้เหมาะสมขึ้นแทนที่ทำการศุลกากรที่เรียกว่า ศุล ศุล ศุลกาสถานศุลสถานเดิมในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นั่นคือสถานที่ตั้งกรมศุลกากรคลองเตย นะครับในปัจจุบันในช่วงเวลาผ่านมานะครับอัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจไทยมีการเจริญเติบโตรวดเร็วนะครับโดยเฉพาะด้านการค้าระหว่างประเทศนะครับซึ่งเดิมกรมศุลกากรมีภารกิจหลักคือจัดเก็บภาษีอากรจากของที่นำเข้ามาใน ของที่นำเข้ามาในประเทศและส่งออกไปนอกราชอาณาจักรเพื่อนำไปพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศและดูแลป้องกันนะครับปราบปรามการลักลอบ การลักลอบหนีภาษี นะครับศุลกากรเพื่อ ให้การจัดเก็บภาษีเป็นไปตามเป้าหมายและเกิดความเป็นธรรมแก่ผู้ประกอบการที่สุจริต นะครับ นะนี่คือเรื่องราวของ เหรียญกระสาบนะครับเหรียญกระสาบโลหะสองสีสิบบาทวาระที่เก้า ครบหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีกรมศุลกากร นะครับ ซึ่ง กรมศุลกากรนะครับมีการจัดสร้างอาคารที่ทำการอีกหลังหนึ่งนะครับเป็นอาคารสูงสิบหกชั้นเรียกว่าอาคารหนึ่งร้อยยี่สิบปีกรมศุลกากรนะครับทำพิธีเปิดอาคารเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เหรียญนี้นะครับผมรับซื้อในราคา หนึ่งเอ่อในราคาหนึ่งร้อยเหรียญ สี่พัน บาทนะครับหนึ่งร้อยเหรียญ สี่พัน บาท ตกเหรียญละสี่สิบบาทนะครับตกเหรียญละสี่สิบบาท เป็นหนึ่งในเหรียญกระสาบนะครับที่ไม่ได้ เอ่อที่เรียกว่าไม่ได้ ไม่ได้หา ง่ายๆไม่ได้แบบหมุนเวียนอะไรบ่อยๆนะครับ นะครับเป็นหนึ่งในเหรียญ โลหะสองสี ที่ น่าสนใจนะครับมีการผลิตเยอะพอสมควรนะครับแต่ก็ยังน่าสนใจอยู่นะ เหรียญกระสาบเหล่านี้นะครับเหรียญกระสาบหมุนเวียนต่างๆนะครับมีลักษณะอย่างที่ผม กล่าว ตั้งแต่ ต้นคลิปนะครับว่ามีลักษณะ ของเหรียญเนี่ยที่ ลักษณะของเหรียญที่ คล้ายกับเหรียญหมุนเวียน นะครับมีลักษณะสีเหมือนกัน เป็นสองสีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นบางครั้งถ้าเราไม่ได้ไปดูละเอียดนะครับเราดูผ่านๆอ่ะเหรียญสิบบาทเหมือนกันนี่หว่านะครับเราก็ใช้เหรียญนั้นในการจับจ่ายใช้สอยนะครับซึ่งพบเจอกันได้นะผมเห็นผ่านมือเป็นเหรียญหมุนเวียน นะครับผ่านมาที่มือผมโอ้ยอันนี้มันเป็นเหรียญ เหรียญที่ระลึกนะครับนี่นา นะซึ่งมีอยู่นะครับเพราะว่าเหรียญพวกนี้ ออกใช้งานตามปกติเลยนะครับไม่ได้ ไม่ได้เป็นเหรียญที่ ไม่ได้เป็นเหรียญที่ห้ามนำมาใช้งานนะครับคือใช้งานได้ปกติแล้วเรา เราอาจจะไม่สังเกตนะครับและใช้หมุนเวียนกันไปเพราะนั้นถ้าใครเจอก็ลองเก็บสะสมเอาไว้นะเพราะว่าเหรียญพวกนี้มีมูลค่าอยู่แล้วในตัวนะครับแม้จะไม่ใช่เหรียญพิเศษไม่ใช่เหรียญตลก นะครับเป็นเหรียญธรรมดาเนี่ยแหละแต่มูลค่าก็ยังมี โอเคนี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญกระสาบนะครับ เหรียญ สิบบาทโลหะสองสีนั่นเองนะครับเป็นเรื่องราวที่ผมรับซื้อ